ครับก็ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะ วางเสา ไม่ใช่สั่งเสามาเขากำลังจะเอาเสาลงให้นะครับ นี่วางไว้ทั้งหมด15ต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้บ่าวเดียยังไม่รู้เลยว่า จะสร้างเองหรือว่า จะเอาน็อกดาวน์บ้านน็อกดาวน์ ถ้าเอาบ้านน็อกดาวน์มาลง เสร็จปุ๊บเสาพวกนี้บ่าวเดียจะเอาไว้ ต่อเติมทำโรงรถทำห้องน้ำห้องครัวอะไรเงี้ยครับ เพราะน็อกดาวน์มันจะมีแค่ห้องนอนแล้วก็ชานระเบียงถูกต้องไหม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกเนี้ยมันได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วแต่ถ้า ไม่เอาน็อกดาวน์ถ้าจะให้แบบช่างเขาสร้างบ้านเลย นะครับสร้างบ้านให้เลยก็จะใช้พวกเนี้ย15ทั้งหมด15ต้นเนี่ยทำเป็น ห้อง2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็ห้องโถง นะครับก็คือจะเทคานใส่ดินเลยนะ เดี๋ยว บ่าวเดียขอไปตกลงกับมาดามหน่อยก่อนแล้วกัน <laughs> ว่าจะเอายังไง <laughs> ใจก็อยากจะได้น็อกดาวน์เลยปุ๊บจะได้มาอยู่เลยเดินไฟขอไฟขอบ้านเลขที่สร้างห้องน้ำ แต่ถ้าไม่เอาน็อกดาวน์ก็จะให้ช่างเขาเริ่มมา ก่อปูนได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงฮะ นี่ที่บ่าวเดีย อันนี้จะเป็นต้นดาวเรือง บ่าวเดียเอาต้นไม้มา อันนี้เป็นต้นมะม่วงมะม่วงเบา อันนี้เป็นดอกไม้บ่าวเดียเอามาเพาะ ดอกอะไรไม่รู้เจออยู่ริมทางเก็บดอกแห้งๆมันมาโรยๆก็ขึ้นนะเต็มเลย นะครับแล้วก็มีปลูกตะไคร้ด้วยอันนั้นเป็นมะม่วงเขียวเสวย นะครับอันนั้นจะเป็นผักสวนครัว นี่บ่าวเดียเอาต้นอันนี้มาเดี๋ยวจะปลูก นี่ฮะ น่าจะปลูก ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้ นะครับเขาเรียกต้นอะไรไม่แน่ใจที่มันจะเป็นพุ่มๆตามปั๊มน้ำมันน่ะ ที่เขานิยมปลูกเป็นรั้วกันน่ะ นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ของผมหรอกนะเขาเอามาปลูกแล้วมันเหลือนะครับ ผมก็เลยเอามานะ เดี๋ยวจะรดน้ำให้มันเปียกๆไว้ นะ กว่าจะลงดินนะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวนะครับนี่มะนาว มี1 2 3 4 5มะนาวมี5ต้นนะครับอันนี้จะเป็นต้นสน อันนั้นก็มะม่วงมันมะม่วงเขียวเสวยนะ อันนี้จะเป็น โหระพา หรืออีตู่ นะครับอันนี้เป็นพริกนี่ออก ดอกแล้วออกเม็ดแล้วนะครับ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง เขาเรียกพริกกะเหรี่ยงหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ อันนั้นเป็นกะเพรานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริก ชี้ฟ้า นะครับ ยังไม่เห็นเม็ดมันเลย นะ นี่นะครับผมอันนั้นก็เป็นกะเพราแดง กะเพราขาวกะเพราแดงนะครับมะละกอ นะครับใบมะกรูดนี่ใบมะกรูด นี่ต้นมะกรูด นั่นเป็นมะละกอสูงมะละกอมีมะละกอเตี้ยมะละกอสูง นะครับมะละกอสูงก็จะเป็นลูกยาวๆนะครับมะละกอเตี้ยก็จะเป็นลูกกลมๆป้อมๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะม่วงสามฤดู นะครับมะม่วงสามฤดู นี่ก็ตะไคร้ แล้วก็ดาวเรือง เดี๋ยวดาวเรืองนี่ <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเป็นบางต้นนะ บ่าวเดียวก็จะขนดินนะฮะเดี๋ยวว่างๆบ่าวเดียวจะขนดินจากตรงนั้นน่ะ มาเทถมตรงนี้ ถมไปจนสุดนู่น เอาหินออกไงเพื่อนแน่เพื่อนหน่อย นะครับ ในรถก็ถอยมา เขาจะเอามาวาง เสามีน้ำหนักหนักมากนะครับเขาจะวางสองฝั่ง นะครับสองฝั่งกลัว อาจจะกลัวดินทรุดด้วยเวลาถ้าเกิดฝนตกมาแล้วน้ำมันขังเนี่ยทำให้ดิน ถ้าเกิดด้านบนมันหนักมากมันทำให้ดินถลายลงไปได้นะครับเพราะว่าดินก็เพิ่งเทยังไม่ ได้เดือนเดียวเอง นะฮะ ตอนนี้ก็ ช่างกำลังจะ เอามาไว้ฝั่งนี้นะครับ โอเคบ่าวเดียวก็เดินท่อไว้แล้วนะครับเดินท่อน้ำท่อประปาเนี่ยได้3จุดนะครับฝั่งนู้น1ด้านหลัง1นะครับแล้วก็ด้านใน1นะฮะทั้งหมด3ด้านนะครับก็ ถามว่าจำเป็นไหมก็ยังไม่จำเป็นหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านแล้วผมก็ไม่รู้ว่าก๊อกตรงนี้มันควรจะมีหรือไม่มีก็ยังนึกภาพไม่ออก เพราะฉะนั้นก็ต่อขึ้นมาไว้ก่อนเผื่อใช้ผสมปูนผสมนู่น เผื่อใช้งานแต่ถ้าไม่ใช้ยังไงก็เดี๋ยวบ่าวเดียก็ตัดแล้วก็อุดไว้แค่นั้นแล้วก็ต่อไปจะใช้ตรงไหนก็ค่อยต่อไป นะครับเพราะว่าท่อบ่าวเดียไม่ได้ฝังลึกนะ นี่นะฮะบ่าวเดียเอาไว้แค่ตรงนี้เองนะครับ ขุดลงไปนิดหน่อยก็เจอนะครับ มันก็เลยไม่ง่ายไม่ยาก นะครับสำหรับการ ต่อท่อนะ นะครับ ก็วางแผนไว้หมดแล้วนะครับส่วนน้ำถ้าเกิดฝนตกเนี่ย บ่าวเดียจะปรับพื้นที่ให้น้ำมันไหลไปด้านหน้า นะครับ เพื่อที่จะให้มันไปลงท่อนู้น นะครับ ให้มันไปลงท่อนู้นนี่บ่าวเดียววางท่อไว้ ท่อขนาด6 นิ้ว ให้น้ำมันไหลไปนะครับ แล้วก็ไปลงท่อธรรมชาติ อันนี้จะเป็น บ่าวเดียววางท่อไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งหมด14 ท่อนะ มันก็จะไปนู่น ตรงนู้นจะเป็นคลองธรรมชาตินะครับ น้ำก็จะไหลไปนู่นเลยนะ โอเค ก็จะเป็นน้ำมาสองฝั่ง วางท่อสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อเหมือนกัน นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อเหมือนกัน นี่ตรงนั้น น้ำก็จะไหลไปตรงนั้นนะ อันนี้เป็นบ้านน้องชายมาดามหน่อยฮะเห็นไหม สวยมากเลย นะครับ บ่าวเดียไปนอนมาแล้ว <laughs> นอนมาแล้ว นอนมาสามคืน ไม่ฝันเลย <laughs> นะฮะ โอ้ยเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เสาลงไปแล้วนะครับ ผม7 ต้น เดี๋ยวออมลงฝั่งนี้อีก8นะครับ8 ต้นนะ อันนี้เสาเพิ่งหล่อมานะครับผม เสาเพิ่งหล่อมาเป็นเสาหัวเหล็กนะครับเขาใส่เหล็กมาให้เพราะว่า บ่าวเดียจะทำเป็นโครงหลังคาเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง ใส่เหล็กมาไว้นะครับ เพื่อที่จะออกเหล็กต่อเสริมโครงได้แล้วก็หรือว่าจะต่อเป็นโรงรถ อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยสั่งเป็นหัวเหล็กมานะครับผม ก็เรียบร้อยครับอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับว่า บ้านบ่าวเดียจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับนะสวัสดีครับ